แม่หน่อย
อ่ะแม่เรียกลมสิแม่
ลูกบอสปล่อยลมเป่าลมให้แม่หน่อย
เออ
ช่วยไหม
เอาข้างนู้นเป่าลมให้แม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมไม่กระดิกแม่
แม่มา
อ่ะชมจ๋าฮอตไม่ส่างเลยครับลูกสาวกับแม่ใครฮอตกว่ากันครับตอนนี้
เออ
อ๋อตอนนี้ต้องถอยให้ลูก ค่ะ
ลูกเขาเป็นดาราอันดับหนึ่งของเมืองไทยแล้วนะตอนนี้
ขนาดนั้นเลย
หนึ่งแล้วตอนนี้
engagement ดีสุด
ดีสุดๆจริง
ค่ะก็แม่ถอยให้ค่ะ
ๆโอ้
เป็นไงบ้างกับพัฒนาการของอาบิเกลที่ทุกคนทั้งประเทศแบบชื่นชมรักในความเป็นอาบิเกลอะไรเงี้ย
แม่เหนื่อย
มันเร็วไปอ่ะ
แม่ถอนหายใจ
มันเร็วไปเรารู้สึกว่า เฮ้ยทำไมโตเร็วจังเลย2 ขวบกว่าแล้วเลยแล้วก็ปีนี้ก็จะเป็นปีสุดท้ายที่แบบ ได้อยู่ด้วยกันเพราะว่าเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ
ในความรู้สึกพี่ชมบอกที่บอกว่ามันเร็วคือ จุดตรงที่
ก็คือเนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราผ่านงานยากมาแล้วเนาะเราผ่านแบบเลี้ยงเด็กผู้ชายฝาแฝดอะไรเงี้ย แล้วก็เราก็จะรู้สึกว่าตั้งแต่อย่างตอนพี่สายวิภาตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นเบบีเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแต่ละคืนกว่ามันจะผ่านไปอ่ะ3 เดือนแรกมันคือแบบ เมื่อไหร่มันจะผ่านไปสักทีวะอะไรเงี้ยเพราะคนก็จะบอกว่าเด็ก3 เดือนแรกมันจะง่ายมันจะยากแล้วก็จะค่อยๆง่ายขึ้นอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าแบบพอมาเป็นพี่เกลเนี่ยก็คือ ทุกอย่างมันผ่านไปแบบเพราะว่าเรารู้ step รู้อะไรเงี้ยทุกอย่างแล้ว ว่าที่ใครสนใจว่าใครเป็นใคร
แล้วก่อนที่เจเกลจะเข้าโรงเรียนเราได้เตรียมความพร้อมยังไงกับให้น้องบ้างบอกยังไงกับเกล
จริงๆอ่ะ ตอนพี่สายวิภา2 ขวบอ่ะไป preschool แล้วไป pre-nursery แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคนเนี้ยแม่ไม่ให้ไป
ทำไมอ่ะ
<laughs> ก็หนึ่งคือขี้เกียจรับส่ง2ที่นะคะแล้วก็2ก็รู้สึกว่า เราผ่านมาแล้วเราก็รู้ว่า มันต้องอะไรประมาณไหนยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็ค่อนข้างที่จะพัฒนาการเร็วคือตอนแรกก่อนของพี่สายวิภาที่แบบส่งไปก็เพราะว่าก็อยากให้เรียนรู้เรื่องการเข้าสังคมแล้วเราก็เหมือนเป็นพ่อแม่มือใหม่เนาะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยโรงเรียนจะมีอะไรที่ สามารถให้ได้มากกว่าที่พ่อแม่ให้ซึ่งถามว่ามันมีไหมมันก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝึกเรื่องระเบียบวินัยเรื่องอะไรที่ มันฝึกได้ดีกว่าอยู่ที่บ้านประมาณหนึ่งแต่ก็กับเกลก็รู้สึกว่าอย่างที่บอกว่ารู้สึกว่ามันเร็วมากก็เลยรู้สึกว่าอยากอยู่กับเขาอีกปีหนึ่งเนี่ย
อยากเก็บช่วงเวลานั้นไว้
ใช่แล้วเดี๋ยวค่อยให้ย้ายไปโรงเรียนเดียวกับพี่เลยปีหน้า ใช่จะได้ไม่ต้องสองที่เพราะว่า โรงเรียนพี่ถ้าเขารับนะปีหน้าถ้าเขารับก็คือ3 ขวบถึงจะเข้าได้
ก็คือเกลก็จะได้เข้าโรงเรียนตอน3 ขวบ
3 ขวบกว่าก็จะเป็นปีการศึกษาหน้าค่ะ
อย่างน้องนี่พอจะรับรู้ไหมครับว่าเขาเป็นที่สนใจของคนมากอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆชมว่าเด็กเขาอาจจะไม่ได้รู้หรอกว่าเขาแบบ เขาเป็น star นะหรือว่าเขาเป็นแบบอะไรชมว่าภาษาของเขาอะคือเขารู้แค่นั้นว่าแต่ว่าเขาไม่ได้รู้หรอกว่าคนนี้ดูเขาในโทรศัพท์หรือว่าแบบอะไรเงี้ยเขายังไม่รู้แต่ว่าเขารู้ว่าเวลาเขาไปทำงานกับแม่ คนรักเขาอะไรเงี้ยแบบว่าให้ความรักเขาอะ ค่ะ
มันก็เป็น อยากเก็บตรงนี้ไว้อีกนะ
ใช่มันโตเร็วอะ
ถ้าเจเขาเข้าโรงเรียนพี่จะไม่ร้องเลยเหรอ
เออไม่แน่ใจว่าตัวเองจะร้องหรือเปล่าแต่ว่า
อืมอืม
คิดว่าเจ๊อะ ไม่ร้องมั้ง
อืม
เพราะว่าทุกวันนี้เขาไปส่งพี่ที่โรงเรียนอ่ะเขาก็จะเหมือนวิ่งตาม
ค่ะ
อืม
เออเขาจะอยากแบบเขาอยากไปโรงเรียนอยากไปโรงเรียนแบบอยากสะพายกระเป๋าอยากไปแล้วก็
อยากไปกับพี่
เวลาไปส่งพี่ก็คือเริ่มให้เล่นในสนามในแบบอะไรเงี้ยที่โรงเรียนแต่เขา
ค่ะ
ยังไม่รู้นะว่าเขารับเราหรือเปล่า
เอา
แต่ว่า แต่ว่า ก็ให้แบบว่าให้คุ้นชินเอาไว้
อย่างพี่สองคนพี่สายกับพี่พาสายฟ้าพายุมี
ไปสัก ไป
ค่ะ
ห่วงน้องมั้ยไหมฮะว่าเป็นห่วงหรือว่าอะไร
เขาก็รักน้องอะค่ะเขาก็รักน้องเขาก็ห่วงน้องแต่ว่าก็ตีกันทุกวัน
อ่า
เออ
ค่ะก็ตีก็ตามเพราะว่าตามภาษาแหละเออถึงเวลารักก็รักแต่ว่าถึงเวลาตีเวลาหยุมหัวก็เต็ม
ดีก็ดี
ก็อยู่
ที่เหมือนกัน
แล้วแม่ห้ามยังไงอะแม่
หัว ไม่ฮะ ไม่ฮะ
แม่คนกลางแม่ห้ามยังไงสามคนเลยนะแม่นะ
ก็แล้วแต่สถานการณ์คือบางทีก็จะบอกว่าเออให้ทนน้องหน่อยเดี๋ยวน้องก็โตแล้วอะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่าอดทนแต่ว่าบางทีก็จะต้องบอกน้องเหมือนกันเพราะว่าเขาเริ่มที่จะรู้เรื่องแล้วชมก็
อืม อ๋อ ค่ะ
อ่า
เริ่มสอนเขาแล้วว่า
ค่ะ
เธอไปทำอย่างนี้กับพี่มันก็ไม่ถูกอะไรเงี้ยก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็พูดซ้ำๆไป
ไม่ได้นะ
เออแล้วเขามี
อืม
reaction ตอบกลับมาไหมคะแต่ละครั้งที่
เจ๊เกลเจ๊
ที่เวลาสอนอย่างเงี้ยใช่ไหมก็วีนเพราะว่า
อืม อ๋อ
เจ๊เถียงเหรอแม่
เขาเป็นดีว่าอยู่แล้วเขาก็จะต้อง
มี
ก็จะต้องมีตอบโต้มีอะไรเงี้ยเพราะว่าก็ไม่ใช่เด็กที่เรียกว่าจะว่านอนสอนง่ายขนาดนั้นก็มีแบบมีฤทธิ์เหมือนกัน
อ่า มีเลย
ใช่ก็ต้องเราก็ต้องพูดซ้ำๆอ่ะพูดบ่อยๆเออ
อย่างการอย่างมีงานที่แบบเข้ามาหาน้องอะไรอย่างเงี้ยกองงานยังไงเวลาแน่นอนตอนต้องมีงานติดต่อไปเยอะแน่เลยสำหรับงานที่แบบอยากให้อาบิเกลไปร่วมงานด้วยหรือว่าให้พี่ชุมพาน้องไปด้วยหรือว่าอะไรเงี้ย
ก็เอาที่เรา manage ไหว
อืม
ก็น่าจะเป็นเรื่องของ ความเป็นไปได้ว่า manage ไหวแล้วสองก็คือว่า ผู้จ้างก็เข้าใจใน nature ของเด็กนะว่าเด็ก2 ขวบข้อจำกัดเขาจะมีอะไรบ้างเขาจะทำอะไรได้บ้างคือถ้าคาดหวังว่าจะทำได้แบบเหมือนแม่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
ก็เออ
มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นก็คือขอคนเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแต่ละครั้งถ้าเจ๊เกลโอเคใจเย็นคนไปเยอะไหมครับแต่ละครั้ง
คนไปเยอะ
คนที่ต้องช่วย
มันทีมงาน
เออ
ดูแลทีมงาน
คือจริงๆจะบอกว่าเอาเด็กไปงานอ่ะมันต้องเตรียมอะไรหลายๆอย่างเนาะ หนึ่งคือมันต้องเป็นเวลาที่ เขาไม่ง่วงนอนอะไรเงี้ยเขาต้องกินอิ่มนอนหลับต้องจับเขานอนกลางวันมาแบบ2-3 ชั่วโมงให้อารมณ์ดีอะไรเงี้ยค่ะสถานที่คืออย่างเงี้ยก็คงไม่ไหวใช่ไหมเพราะมันร้อนมากผู้ใหญ่ยังหงุดหงิดเลยเด็กมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่ะเรื่องล่าสุด
อืม
เรื่องหงุดหงิดบ้างแม่
เอ๊ะดู
เรื่องดุ ดุ
อ๋อค่ะ
พี่พากับพี่สาย
ค่ะ
อันนี้ก็มีประเด็นขึ้นมา
ค่ะ
คุณแม่เห็นแล้วเนาะ
คนเดียวเอง
เออเออมีอยู่คนเดียวนั่นแหละ
ค่ะค่ะ
อืม วินแรง
อ๋อค่ะ
เราวินแรงจริงหรือเปล่า
แรงกว่านี้ค่ะอยู่บ้าน
โอ้
ค่ะ
แสดงว่าที่ยุบอกว่าแม่ชม
คือเรื่องจริง
ก็จริงแหละเพราะว่า มัน พูดดีๆ4-5 ครั้งแล้วมันยังไม่ฟังมันก็ต้องชมว่าแต่ละสไตล์แหละค่ะแล้วแต่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าปกติเราก็พูดกันดีๆค่ะค่ะแต่ว่ามันก็ตาม
อ่ะ
energy เด็กค่ะ
เออ
อืม
ซึ่ง
เป็นมนุษย์แม่ของ
มนุษย์แม่ของแท้
ใช
ใช่่
ชมจะขออนุญาตถามเรื่องงานของชมบ้างทุกปีชมจะต้องไปคาน
ค่ะ
เออปีนี้ยังไงฮะ
ปีนี้ก็ไปค่ะ
อ่า
ค่ะเดือนเนี่ยแหละค่ะไปกลางเดือนเนี่ยค่ะ
อันนี้
ใช่ค่ะ
ธีมของปีนี้จะเป็นยังไงครับการเตรียมตัวไปคานสำหรับปีนี้
เออปีนี้จะเป็นยังไงเหรอคะ สำหรับชมนะ
อืม
คนอื่นว่ายังไงไม่รู้แต่ชมว่า ปีนี้ถูกใจตัวเอง
อ่า
<laughs> ถูกใจตัวเองแต่คนอื่นไม่รู้ยังไงเหมือนกันแต่ว่าก็คิดว่าก็น่าจะได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นบ้าง
อืม
โจทย์ยากขึ้นทุกวันไหมแม่ทุกปีไหม
ค่ะ
เออใช่
โจทย์ยากขึ้นทุกวันไหมเหรอคะ จริงๆคือด้วยความที่ว่า มันผ่านมาเป็น10 ครั้งแล้วอะ
อืม
เออ คือถ้าคูณ อย่างน้อยนะ ปีหนึ่งเฉลี่ยมันก็ต้องมี3ลุคใช่ไหมคะ คือมันก็ทำมาแบบ let's say ว่า3คำนวณง่ายๆก็ต้องมีไม่ต่ำกว่า30ลุคเลยไงคือถ้าจะคิดว่าต้องไม่ซ้ำไม่จำเจหรือว่าต้องไม่ใส่สีนั้นไม่ใส่แบบนี้ไม่ใส่ ฟูฟูหรือว่าไม่อะไรเงี้ยคือชมว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันทำมาหมดแล้วอย่างเงี้ยก็คือขอเอาเป็นอะไรที่มันตรงจริตเราตอนนี้แล้วมันเรารู้สึกว่าเวลานี้มันใช่สำหรับเราตอนนี้เออเพราะว่ามันเป็น moment นี้ นาทีนี้อะไรเงี้ยอืม